สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมอัศวนนท์กุลชวะนะครับแอดมินเพจและกลุ่มประวัติศาสตร์กรุงศรีอยุธยานะฮะ ก็พาทุกท่านมาอยู่ที่พระราชวังโบราณของกรุงศรีอยุธยานะฮะ เนี่ยก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆใน พระราชวังโบราณนะฮะ วันนี้ก็มีประเด็นที่จะมาพูดเกี่ยวกับ วันเสียกรุงนะฮะก็คือการขุดอุโมงค์ ทำลายกำแพงเมืองของกรุงศรีอยุธยาของกองทัพอังวะนะฮะเมื่อคราวที่ ยกมาตีกรุงศรีอยุธยานะฮะเมื่อปี สองพันสามร้อยเก้า ถึง สองพันสามร้อยสิบ เนี่ย หลักฐานนะครับที่ใช้ประกอบการอ้างอิงนะครับก็มี หนังสือมหาราชวงศ์พงศาวดารพม่าครับ แล้วก็หนังสือพระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขาครับผม อ่าสอง สองฉบับนะฮะที่นำเสนอไปเมื่อกี้นะฮะก็เป็นหลักฐานที่ยังไม่ได้ย่อยนะครับไม่ได้ย่อยไม่ได้สรุป อันนี้ก็จะเป็นหลักฐานที่สรุปให้นะฮะการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองพ.ศ. สองพันสามร้อยสิบนะฮะโดย พลตรีจันยา ประชิดโลมันนะฮะท่านเขียนเรียบเรียงไว้นะฮะอ่านเข้าใจง่ายครับ ในพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขานะฮะ บอกว่า พอพม่านะครับเขายกมาถึงชานของกรุงศรีอยุธยาแล้วนะครับสิ่งที่เขาทำเริ่มแรกเลยก็คือ เผาพระที่นั่งคชประเวศมหาปราสาทนะฮะก็คือพระที่นั่งพระเนียดนะฮะ จะอยู่ จะอยู่โซนนี้ฮะอยู่โซนนี้นะครับตามแผนที่ Google Map นะฮะ มีการสู้รบกันไปมาหลายครั้งนะฮะ พงศาวดารไทยนี่บอกเลยว่า อยุธยานี่ส่งทหารออกไปรบ ครั้งไหนนะฮะก็เหมือนเอากองกำลังแล้วก็อาวุธเนี่ยไปให้พม่าเลย จนพม่าเขา คิดแผนขุดอุโมงค์นะฮะ พอตอนกำลังที่จะคิดแผนขุดอุโมงค์เนี่ยทางกองทัพอยุธยาเนี่ย ส่ง พระยากลาโหมนะครับออกไปเจรจาที่ ที่นี่เลยครับที่พระที่นั่งพระเนียดเนี่ยครับพระเนียด อ่าคชประเวศ คชประเวศมหาปราสาท นะฮะแต่ เจรจากันไม่เป็นผลนะครับพม่าไม่ยอมรับเงื่อนไข นะฮะ ก็ ฝ่ายอยุธยาก็ยกกลับเข้าเมือง พอกองทัพอยุธยายกกลับเข้าเมืองนะฮะ ไปได้ห้าวันนะครับมังมหานรธานะครับแม่ทัพใหญ่ที่ยกมาทางใต้ของอยุธยาเนี่ย ที่ตีตะนาวศรีมลิตลงมาขึ้นมาเนี่ย ป่วยหนักนะฮะ คนคนนี้แหละเป็นคิดเป็นคนคิดแผนนะฮะขุดอุโมงค์ทำลายกำแพงเมืองของอยุธยาเนี่ย ก็คายแผนทุกอย่างเนี่ยให้เนเมียวเสหบดีเนี่ย สานแผนการนี้ต่อ ที่ผมมาพูดถึงประเด็นการขุดอุโมงค์ทำลาย รากกำแพงเมืองของกรุงศรีอยุธยานั้นนะฮะ ก็มีบุคคลท่านหนึ่งนะฮะบอกว่าการขุดอุโมงค์ของ เนเมียวสีหบดีเนี่ยที่สานต่อแผนขุดอุโมงค์ของมังมหานรธาเนี่ย ไปขุดอยู่แค่ชั้นผิวดินนะฮะเหมือนขุดเป็นร่องน้ำคูน้ำลงไปแล้วก็เผาบริเวณ รอบๆกำแพงนั้นนะฮะ ซึ่งมันขัดกับหลักฐานของทั้งทางพม่าเองแล้วก็ของไทยของฝั่งอยุธยานี่เองเลย เอาอย่างนี้นะครับก็คือการขุดอุโมงค์เนี่ย ที่จริง ตอนเนเมียวสีหบดีเนี่ยเขาก็เคยทำกับเมืองเมืองหนึ่งนะก็ก็คือมหาราชวงศ์พงศาวดารพม่ากล่าวว่า ตอนที่เนเมียวสีหบดีเนี่ย ก่อนที่จะยกมาถึงอยุธยาเนี่ยเขาตีหัวเมืองทางเหนือขึ้นมาก่อนนะฮะ เมืองเชียงใหม่ เมืองเชียงรายเมืองหลงพระบิงนะฮะหลงกระบิง เมืองหลงกระบิงก็คือเมืองหลวงพระบาง พอ เนเมียวสีหบดีไปตีหลวงพระบางครั้งนั้นนะฮะก็ มีการบันทึกว่า ได้ขุดอุโมงค์นะฮะ ลอดกำแพงเมืองหลวงพระบางเหมือนกันนะฮะสุดท้ายก็ตีหลวงพระบางได้ แล้วก็ยกลงมาเรื่อยๆนะฮะจนถึงชานเมืองกรุงศรีอยุธยานะครับจนตั้งค่ายอยู่บริเวณปากน้ำประสบได้นะฮะ แล้วก็ย้ายค่ายเข้ามาใกล้เรื่อยๆใกล้เรื่อยๆนะฮะ ทีนี้นะฮะที่ คนคนหนึ่งเขาบอกว่าพม่านะฮะขุดอุโมงค์แค่เป็นคูอยู่ริมริม ป้อมมหาชัยนะฮะอยู่ริมริมหัวรอนะ มันไม่ใช่นะฮะเพราะว่า จะอธิบายให้ฟังอย่างนี้ครับ คือ พม่าเขาแบ่งค่ายนะฮะ ค่ายย่อยเยอะนะฮะแต่เป็นค่ายหลักๆอยู่ยี่สิบเจ็ดค่ายนะฮะ กองทัพพม่านะฮะเขาตั้งอยู่ หลักๆเลยที่เป็นกำลังในการขุดอุโมงค์ก็จะมีค่ายวัดพระเจดีย์แดงครับ นะค่ายวัดพระเจดีย์แดงเนี่ยเลยนะแล้วก็ ค่ายวัดแม่นางปื้มนะฮะ เนี่ยนะครับวัดแม่นางปื้มนะฮะวัดแม่นางปื้มอยู่ตรงนี้ นี่ครับแล้วก็วัดสามวิหารสามค่ายนี้นะฮะมีกำลังพลอยู่ประมาณ หนึ่ง หนึ่งพันห้าร้อยคนนะฮะ ให้แบ่งกำลังออกเป็นสามกองกองละห้าร้อย ขั้นแรกนะครับทำสะพานเลือกนะฮะ มาทำสะพานเลือกตรงนี้ครับตรงบริเวณทำนทำนบรอ บริเวณหัวรอนะฮะซึ่งปัจจุบันจะตรงกับสะพานตรงนี้เลยครับ อ่า สะพานนะฮะทำจาก ไม้ที่ถักด้วยหวายนะฮะปูลาดนะฮะมาจากฝั่งวัดสามวิหารถึงฝั่งกำแพงพระนครก็คือฝั่งเกาะเมืองตรงนี้นะครับ ที่คนคนนั้นเขาพูดนะครับเขาบอกว่าการขุดอุโมงค์ของพม่าในครั้งนั้นนะครับเป็นเป็นการเหมือนเปิดหน้าดินนะฮะ แค่ขุดตื้นๆนะฮะแล้วก็เอาเชื้อเพลิงไปเผาแล้วก็ ไหม้อยู่แถวนั้นนะฮะไหม้อยู่แถวๆหน้ากำแพง นะฮะซึ่งตามข้อเท็จจริงนะฮะ พม่าเขาทำอย่างนี้ครับ ก็คือผมบอกไปในคลิปที่แล้วแล้วนะฮะก็คือว่าพม่าเขาเลือกจุดยุทธศาสตร์ตรงนี้นะฮะก็คือบริเวณหัวรอป้อมมหาชัยเพราะว่าตรงเนี้ย น้ำมันแคบนะครับ เนี่ย คลองเมืองตรงนี้มันแคบนะครับ ทุกที่น้ำน้ำมันจะกว้างเห็นไหมครับแม่น้ำป่าสักตรงนี้ก็กว้าง ที่อื่นมันจะกว้างแต่ตรงเนี้ยมันแคบสุด นะฮะ แต่เดิมอ่ะตรงเนี้ยคือป้อมมหาชัยนะฮะ ในพงศาวดารไทยฉบับพระราชหัตถเลขาเนี่ยบอกไว้เลยว่า พม่านะฮะมาเลือกขุดอุโมงค์บริเวณนี้ครับเป็นแนวรุ้งโค้งมาอย่างเงี้ยนะฮะ อุโมงค์มีความยาวประมาณหนึ่งร้อยเส้นนะฮะถ้าหลักมาตราการวัดนะฮะในสมัยโบราณเท่าปัจจุบันเนี้ยถ้ามันเท่ากันเป๊ะๆนะฮะก็คือประมาณ สี่ร้อยเมตรนะครับบริเวณเนี้ยเป็นบริเวณที่พม่าเขาเลือกขุดอุโมงค์ อุโมงค์ที่พม่าเขาขุดเข้ามานั้นนะฮะในมหาราชวงศ์เก่าไว้ว่า มีอยู่ด้วยกันถึงห้าอุโมงค์นะฮะอันนี้คือแผนการของ มังมหานรธานะฮะที่ เนเมียเสียหบดีเขามาสานต่อนะฮะห้าอุโมงค์ นะ แผนการมีอย่างนี้ครับก็คือว่า เมื่อขุดอุโมงค์มานั้น ขุดมาแค่ สองอุโมงค์ก่อนนะฮะพอถึงชั้นล่างกำแพงเมืองอ่ะขยายอุโมงค์ ขยายอุโมงค์ออกอีกเป็นสามอุโมงค์นะครับเพื่อลอดเข้าไปใน ส่วนข้างในพระนคร นะครับ แผนการขุดอุโมงค์เนี้ย มังมหานรธาได้ไอเดียมาจาก มหา มหาชาดกเรื่อง พระ มโหสถบัณฑิตนะฮะซึ่งเป็นพระชาติหนึ่งของพระโคดมพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะฮะ เมื่อครั้งที่พระพุทธเจ้าเสวยพระชาติเป็นพระมโหสถ นะฮะ แล้วมีพระราชาคนหนึ่งเป็นองค์เหนือหัวของพระโคดมนะฮะ โดนจะโดนล่อลวงนะฮะไปยังเมือง ปัญจลราชนะฮะซึ่งเป็นเมืองของพระเจ้าจุลนีนะฮะพระเจ้าจุลนีเนี่ยเป็นคิดไม่ซื่อนะฮะ จะถลกหลังพระราชาของพระโคดมนะฮะโดยการล่อลวงจะเข้าไปในเมืองนะฮะพระมโหสถก็เลยคิด แผนการให้ก็คือว่า จะไปเอา พระมเหสีพระโอรสพระราชธิดานะฮะของพระเจ้าจุลนีจากเมืองปัญจลราช มาเป็นองค์ประกันนะก็เลยขุดอุโมงค์เข้าไปในเมือง ผมจะเล่าให้ฟังนะฮะขั้นตอนการ ยกกองกำลังนะฮะเข้ามาขุดอุโมงค์ที่บริเวณ ริมศาลาดินนะฮะข้างๆทำนบรอ นะฮะ หลักฐานไทยนะครับกล่าวไว้ว่านะฮะ หลักฐานไทยที่ว่านี้ก็คือพระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขานะฮะ บอกว่า ฝั่งทหารพม่าเนี่ยเขาก็ เขาก็รู้แหละนะฮะว่าบนเชิงเทินป้อมมหาชัยมีทหารอยุธยาประจำการอยู่นะฮะ เมื่อเวลาที่ข้ามสะพานเลือกนะฮะเข้าไปยังฝั่งพระนครไปขุดอุโมงค์ที่ริมศาลาดินเนี่ย ทหารฝั่งอยุธยาเนี่ยก็ยิงปืนลงมาตลอดนะฮะเขาก็ไม่ได้ย่อหย่อนนะฮะ ทีนี้ฝั่ง พม่าฝั่งอังวะเนี่ยเขาก็มีไอเดียก็คือว่าให้เอาไม้ตาลลำใหญ่เนี่ยไม้ตาลตะโนดเนี่ย มาทำเป็นค่ายวิลันนะฮะก็คล้ายกับกำบังลูกกระสุนนะฮะบังไว้ไม่ให้ฝั่ง อยุธยายิงปืนลงมาโดนทหารฝั่งของพม่าเขาเองเนี่ย เนี่ยครับก็คือไอเดียของเขา แล้วพอเขาข้ามฝั่งนะฮะ อันนี้ทำความเข้าใจนะครับว่าพม่าไม่ได้ขุดลอดน้ำเข้ามานะฮะเขาทำสะพานเลือกเข้ามาแล้วก็มาขุดอยู่ฝั่งเกาะเมืองเลย พอจะขุดอุโมงค์เนี่ย นะ หลักฐานบอกว่าอุโมงค์ที่ พม่าเขาขุดเนี่ยอย่างที่บอกไปในคลิปที่แล้วนะครับมีห้าอุโมงค์ก็คือสองอุโมงค์แรกนะ ขุดเข้าไปนะฮะจากชั้นนอกเข้าไปถึงรากฐานกำแพงเมืองนี่สองอุโมงค์ก่อน พอถึงชั้นรากฐานอุโมงค์แล้วเนี่ย ฝ่ายพม่าเขาก็ขยายอุโมงค์ออกอีกเป็นสามเพื่อทะลุเข้าไปในข้างในกำแพงพระนครของอยุธยาเนี่ยอีกสามอุโมงค์ ในมหาราชวงศ์เนี่ยยังให้รายละเอียดต่อไปอีกว่าอุโมงค์ที่พม่าขุดเข้าไปนั้นมีความลึกกว้างหนานะฮะ ประมาณสามร้อยห้าสิบหลานะครับผม แล้วเอาไม้ซุงลำใหญ่นะฮะ ไปพยุงผนังกำแพงอุโมงค์นั้นไว้นะฮะ ผนังอุโมงค์ไว้ นะ เหลือชั้นดินนะครับไว้ข้างบน ประมาณ ศอกเศษนะฮะไม่ถึงเมตรนะครับศอกเศษเนี่ยประมาณครึ่งเมตร นะครึ่งเมตรกว่าๆ อันนั้นคือชั้นผิวอุโมงค์ข้างบนนะฮะแล้วก็ เอาไม้ซุงเนี่ยไปค้ำไว้เพื่อไม่ให้ดินมันถล่มลงมาก่อนเวลาที่จะ เผารากกำแพงเมือง ครับ พอทีนี้ก็เอาเชื้อเพลิงเนี่ยพวกไม้ซุงพวกไม้ พวกน้ำมันเนี่ยเข้าไปข้างในนะฮะ แล้วก็เอาไม้ไผ่ลำใหญ่เนี่ยเจาะทะลุปล่องนะฮะ ไว้เป็นปล่องควันนะฮะเวลาเผารากกำแพงนะฮะ ควันก็จะได้ระบายขึ้นที่ปล่องไม้ไผ่ลำใหญ่ ครับ หลังจากที่พม่านะครับกองทัพอังวะเขาเนี่ย เอาไม้ไผ่ลำใหญ่นะฮะมาตัดทะลุป้องนะฮะ วันที่เจ็ดเมษายนสองพันสามร้อยสิบเนี่ย ที่จริงเปลี่ยนศกนะครับเปลี่ยนมันเถลิงศกไปแล้วก็คือช่วงนั้นเป็นวันเนาสงกรานต์นะฮะ จุลศักราชมันเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ไปแล้วนะฮะก็แสดงว่าช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่ เปลี่ยนปีใหม่นะฮะเปลี่ยนจุลศักราชใหม่อยู่พอดี นะฮะแล้ว ยกเข้ามานะฮะ พม่าเขาก็ยกเข้ามาจาก ที่ผมกล่าวไปแล้วก็คือว่าพม่า เขาแบ่งทหารนะฮะออกมาเป็นสามกองก็คือใช้กองกำลังจาก ค่ายวัดแม่นางปลื้มวัดสามวิหารวัดพระเจดีย์แดงนะฮะ ทหารจากสามค่ายเนี้ยแบ่งกองกำลังออกเป็น สามกองกองละห้าร้อยก็คือพันห้านะครับยกเข้ามา ทำสะพานเลือกมาขุดอุโมงค์เนี่ย พอเข้าไปในอุโมงค์แล้วนะฮะ ก็เข้าไปจุดเชื้อนะฮะ แล้วควันก็ขึ้นมานะฮะแล้วพม่าเขาก็มีไอเดียอีกว่า ให้ทุกค่ายที่ล้อมกรุงศรีอยุธยาเนี่ยที่ล้อมกล่องเมืองอย่างเนี้ยทุกค่ายระดมยิงปืนใหญ่เข้ามาในพระนครพร้อมๆกันทุกค่ายสอดคล้องกับพงศาวดารไทยนะครับก็กล่าวว่าค่ายใหญ่ๆหรือแม้แต่ค่ายเล็กๆของพม่านี่ยิงระดมยิงเข้ามาในพระนครนี่พร้อมกันเลยทุกค่ายนะ ที่เขายิงปืนใหญ่เข้ามา ในพระนครพร้อมๆกันทุกค่ายเนี่ยเพราะว่าเขาจะเบียดเบียนความสนใจของชาวอยุธยานะฮะ แล้วก็กลบ ควันนะครับที่เขาจุดเชื้อใต้อุโมงค์อ่ะ มันจะมีควันขึ้นมาตามปล่องควันปล่องไม้ไผ่ใช่ไหมล่ะครับ พอพม่ายิงปืนใหญ่เข้าไปเนี่ยมันจะเกิดฝุ่นตลบนะครับฝั่งอยุธยาบนเชิงเทินป้อมมหาชัยเชิงเทินกำแพงเมืองก็จะไม่เห็นนะฮะถึงเห็นก็จะนึกว่าไม่ใช่ควันนะฮะที่ลุกมาจากอุโมงค์ที่พม่าขุดนะฮะ เนี่ยนะครับก็คือแผนการ ที่พม่าเข้ามาขุดอุโมงค์ นะฮะพอ พม่าเขาใช้แผนการขุดอุโมงค์เนี่ยเขา ดำเนินการอยู่ถึง สามเดือนนะฮะ ตั้งแต่ธันวาจนจวบเมษาเนี่ย ก็เผาล่ากำแพงเมืองเผาล่ากำแพงเมืองเนี่ยคือเผาเวลาบ่ายสามนะครับของวันที่เจ็ดเมษายนนะครับพอถึงเวลาประมาณสองทุ่มของวันที่เจ็ดเมษายนนั่นแหละกำแพงเมืองนะครับ ตรงริมป้อมมหาชัยมันก็ถล่มพม่าเขาก็เข้าเมืองได้นะฮะแล้วก็ กรุงก็แตกนะฮะเรื่องมันก็มีอยู่แค่นี้นะฮะ แล้วคำถามที่ตามมาก็คือว่า ฝั่งอยุธยาเนี่ยไม่รู้เลยเหรอว่าพม่ามาดำเนินการขุดอุโมงค์ ก็คืออย่างที่กล่าวไปในตอนต้นนะครับก็คือว่า ฝั่งอยุธยารู้ครับ รู้รู้มาโดยตลอดนะฮะ แล้วก็ส่งกำลังนะฮะออกไปต้านทานกองกำลังพม่านะฮะที่เข้ามาขุดอุโมงค์นี้ด้วย ก็คือส่งพระมหามนตรีนะฮะหรือที่หลักฐานไทยเรียกว่าจมื่นศรีสรลักษณ์นะฮะ ออกไปตีกำลังข้าศึกนะครับจากค่ายวัดแม่นางปลื้ม วัดพระเจดีย์แดงวัดสามวิหารเนี่ย ได้ทีด้วยนะครับแต่ว่า เราไม่มีกองกำลังที่จะหนุน กองทัพของพระมหามนตรีไปเนี้ย สุดท้ายก็ต้องถอยเข้าเมืองนะฮะ อันนี้ก็คือครั้งสุดท้ายเลยนะฮะที่ฝั่งอยุธยานะครับส่งกองกำลังออกไป ก่อนก่อนหน้านี้ก็มีนะครับส่งออกไปครั้งไหนก็คือกล่าวไว้แล้วว่า ก็เหมือนเอากองกำลังเหมือนเอาอาวุธนะฮะไปให้กองทัพพม่าเขาใช้ฟรีๆ นะฮะ หลายคน จะตั้งคำถามว่าฝั่งอยุธยาทำอะไรอยู่ไม่รู้เลยเหรออะไรประมาณนี้รู้ครับรู้แต่มันทำอะไรไม่ได้นะครับเราเป็นรองเขาทุกอย่าง นะฮะพม่าเขายกทัพมา น้ำเหนือหลากบ่าลงมาเขาก็ไม่หนีนะครับเขาใช้ พลิกวิกฤตเป็นโอกาสเสมอนะฮะก็คือว่าต้อนโคกระบือต้อนกำลังพลนะครับขึ้นไปอยู่บนที่ดอนที่สูง ทำนาเฉยตรู่นะครับไม่รู้สึกรู้ร้อนอะไรกับการที่อยุธยาใช้ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีเดิมๆนะครับ เหมือนเขาทำการบ้านมาดีตั้งแต่ครั้งศึกอลองพญาแล้วครับเขาไม่ได้หวั่นเกรงกับน้ำเหนือที่หลากนะครับที่อยุธยาใช้มุกเดิมๆในการรับสุขศึกนะฮะ ขอโทษทีนะครับพูดลิ้นพันกันไปหน่อย เขาทำการบ้านมาดีนะฮะก็คือพระเจ้ามังระเนี่ยเคยตามเสด็จพระเจ้าอลองพญามาแล้วเมื่อศึกอลองพญานั่นแหละ เขาก็ถอดบทเรียนนะฮะจากศึกครั้งที่แล้วนะฮะก็เอามาปรับใช้ กับศึกครั้งนี้นะฮะ ศึกครั้งนี้พระเจ้ามังระไม่ได้มาเองนะฮะก็คือแต่งตั้งสองแม่ทัพมาก็คือเนเมียวสีหบดีนะฮะหรือพงศาวดารพม่า เรียกว่าเนมโยสีหบเตะนะฮะแล้วก็ มังมหานรธานะยกมาทาง เหนือกับทางใต้นะฮะก็คือเนเมียวมาทางเหนือ มังมหานรธาตีทางใต้ขึ้นมานะครับแล้วก็มาพบกันอยู่เนี่ยแหละมาพบกันอยู่ที่ กรุงศรีอยุธยานี่แหละนะฮะ อันนี้ก็คือตอบทุกข้อสงสัยนะฮะ คือพม่าเขาไม่ได้ขุดแค่เป็นคูนะครับเขาขุดลอดกำแพงเมืองเข้ามาเลย โอเค